ปีนี้คุณมีดวงชะตาจะได้ซื้อบ้านหรือรถใหม่หรือไม่มาดูดวงกันครับ
วันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่าครับ ว่าปีนี้คุณมีโอกาสที่จะได้ซื้อรถหรือซื้อบ้านใหม่ หรือไม่ นะครับ ใครที่กำลังสนใจจะซื้อรถมือหนึ่งมือสองหรือว่าบ้านมือหนึ่งมือสองอยากรู้มาดูทางนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์นะครับ ผมอาจารย์เอก ธนกร ซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปุรุษีร้อยแปดบางซื่อครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะนะครับ วิธีการนะครับในการพยากรณ์ก็คือเราเลือกนะครับ นี่ไพ่ใบที่หนึ่งนี่คือไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สามนะครับ อธิษฐานในใจนะครับว่าปีนี้เรามีดวงชะตาจะได้ซื้อบ้านหรือซื้อรถ ดังใจเราหรือไม่ นะถ้ามีโอกาสที่จะได้ซื้อก็ขอให้ได้ไพ่ที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีแก้นะครับ เอาล่ะ มาเลือกกันครับ เลือกหรือยัง นะถ้าคุณเลือกแล้วใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งได้ไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้คือมันเป็นเรื่องของเศษเงินเห็นไหมเป็นเรื่องเศษเงินมีเงินน้อยนิดมากเลยนะตามดวงชะตาบอกว่าโอ้โหการจะซื้อรถเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของการซื้อเงินผ่อน แล้วก็ ต้องบอกว่าอย่าซื้อเกินตัวมากเกินไป เพราะว่าการเงินเนี่ยมันจะเหมือนหมุนไม่ค่อยทันนะครับ แต่มันก็ได้ซื้อนะครับได้ซื้อแต่ว่ามันแบบไม่ค่อยไม่ค่อยทัน ทั้งทั้งบ้านมือหนึ่งหรือบ้านมือสองก็แล้วแต่เนี่ยอย่าซื้อเกินตัวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเหมือนจะผ่อนไม่ค่อยไหว หากแล้วเนี่ยแทบจะไม่เหลือกินเลยนะครับ หรือว่าแทบจะไม่พอใช้นะอาจารย์ก็แนะนำนะครับว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างกุฏิหรือว่า สมทบทุน สร้างโรงพยาบาลนี่ก็คือการแก้ไขดวงชะตาของคุณ ต่อมาสำหรับคนที่ได้ใบใบที่สองครับ คุณมีโอกาสได้รถใหม่ได้บ้านใหม่สำเร็จครับ เป็นบ้านหลังใหญ่เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะการทำบุญก็แนะนำให้ทำบุญกับเด็กครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะต่อไปอันที่สามครับนะฮะ ก็ได้ไพ่ใบนี้นะครับ ต้องบอกว่าการจะได้ซื้อของคุณเนี่ยยากลำบากนะครับ และไม่ควรซื้อบ้านหรือรถมือสองเด็ดขาด เพราะว่าโอ้โหซื้อแล้วจะซวยต้องซ่อมอย่างหนักหน่วงนะอาจารย์ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความปรารถนาอยากจะได้จริง ๆ ก็ต้องแนะนำให้ให้สะท้อนเรื่องความจริงด้วยก็คือ เวลาจะซื้อก็ต้องอย่าต้องบอกว่าอะไรดูให้ดีเช็คให้ดี แต่ว่าจริงๆแล้วดวงไม่ค่อยดีแนะแนะนำนะครับในการแก้ดวงก็คือว่าให้ทำบุญนะครับ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวก เด็กพิการคนพิการนั่นนี่คือการแก้ดวงชะตาคุณ ถ้าคุณชอบนะครับ คลิปนี้ผมฝากทุกท่านกดแชร์แล้วก็กดติดตาม ทุกช่องทางของผมด้วย